อ่า อันนี้
อันนี้เป็น
อะไรนะ
ข้าวญี่ปุ่น
ข้าวญี่ปุ่นอ๋อ ข้าวญี่ปุ่นนี่คือไม่ได้ผลิตที่ในประเทศไทยผลิตที่ญี่ปุ่นอ่าโอเคครับ
ครับผม อันนี้เป็นแป้งโมจิ
อะไรนะ
แป้งโมจิ แป้งโมจิ
โมจิอ่าโอเคครับน้อง
ใช่ครับผม แล้วก็ใส่ที่น้ำส้มนะครับ
อ่าโอเคครับ
มีน้ำซอส แล้วก็เส้นราเมง
อ่าโอเคครับ
ครับผม อันนี้เป็นเส้นอุด้ง
โอเค thank you thank you อ๋อ
ครับ มีเส้น
หมดหมดหมดยัง
แล้วก็อันนี้เป็นไก่ไม้ไผ่
อ่าโอเคครับโอเคครับ
หมดแล้วครับผม
อ่าโอเคครับขอบคุณ thank you อ่า see you see you เจอกันใหม่ อ่าอันนี้เขาเรียก
คิกกี้คิกกี้
อ๋อที่คีบ
ครับผม
ที่ที่คีบนะครับที่คีบ